สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะได้เมนูลาบเป็ดแซ่บๆ ไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมาแยกเนื้อ แยกหนัง แยกกระดูกออก หนังกับเนื้อเราก็จะทำลาบ กระดูกเราก็ไปต้ม แล้วก็มาเริ่มหั่นเนื้อเป็ดเลยครับ หั่นบางๆ ชิ้นพอประมาณ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการเจียวหนังก่อน เริ่มเอาหนังลงกระทะ แล้วก็เริ่มเจียวกันเลยครับ เจียวให้เหลืองๆ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เนื้อเป็ดลงไป ใบมะกรูดจะช่วยในการดับคาว กลิ่นคาว แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อย แล้วก็ทำการรวนไปเรื่อยๆ นี้เราก็จะใส่น้ำด้วยนะครับ เมื่อเรารวนเนื้อเป็ดสุกแล้ว เราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเอาใบมะกรูดออก แล้วมาเริ่มในการขั้นตอนการปรุงเลยครับ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส น้ำมะนาว ก็ใส่พริกป่น ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทำการชิมดู ได้รสชาติที่ต้องการ แล้วก็ใส่ผัก ก็จะมีหอมแขก ใบมะกรูดซอย ผักชีใบเลื่อยซอย ก็ใบมิ้นท์ ใบผักชี แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปตักใส่จานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเมนูลาบเป็ด ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ